สวัสดีครับเช้านี้จะพามาชมบรรยากาศนะทุกคนสะพานไม้ร้อยปีนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านหน้านะทุกคนเราจะเข้าไปอยู่ข้างในนะเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้พาไปชมอยู่ข้างหน้านะครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศที่ทางจะเข้าไป ด้านในนะครับ ทุกคนตอนนี้เขาเปิดให้บริการแล้วนะครับ เปิดบริการให้เวลาเจ็ดโมง ถึงสิบแปดนาฬิกานะทุกคน อันนี้ก็ทางเข้านะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมาก น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะทุกคน น้ำขึ้นมาเยอะเลยนี่ศาลาที่เขานั่งพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็แผนที่นะครับ แผนที่สะพานที่เราจะจะไปนะครับ ทุกคน สะพานยาวมากเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพาไปชมข้างหน้านะครับ อันนี้ก็น้ำทะเลขึ้นมาเยอะเลยนะทุกคน นั่งเรือกันไหม <laughs> ยาวมากๆทุกคน บรรยากาศดี เช้านี้อากาศเย็นเย็น อันนี้ก็เป็นที่ที่เขา ให้ดูนะครับ อันนี้ก็บนสะพานนะครับทุกคน มีคนมาชมอยู่มาถ่ายรูปก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาปลาตีนให้ดูนะทุกคน ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เราจะมีสองฝั่งนะเข้าไปแล้วจะมีซ้ายขวานะทุกคน จะไปทางซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ จะมี อ้อมล้อๆไปนู่นเข้าไปกลางป่านู่นนะทุกคน ยาวไกลมากนะ อันนี้ก็ได้ร่มเย็นนะทุกคน จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ บรรยากาศพาไปชม ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ เช้านี้ก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้ อากาศเย็นๆนะ เช้านี้นะชลบุรีนะคะ อากาศเย็นๆ โอ้โห พาไปชมสะพาน นู่นน่ะ บรรยากาศได้จริงๆ ทีนี้เราก็จะจะเลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายไปนะทุกคน ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยวนกลับมานะ ตอนนี้ก็น้ำทะเลขึ้นมานะสูงด้วยนะเนี่ย นี่ก็จะมีศาลาพักผ่อนนะครับทุกคนอยู่กลางทะเลแล้วนะครับ นี่ก็จะมีที่ที่ค้างคาวเขาอยู่ สถานที่ให้นะ โอ้นกนกเยอะมากเลยนะทุกคนอ๋อค้างคาวนี่ไง อู้ค้างคาวเยอะมากๆเลยนะทุกคน อู้ ที่มันร้องคือค้างคาวมันร้องนะทุกคนเยอะมากๆตอนนี้ก็อยู่กลางทะเลแล้วนะครับอยู่กลางทะเลแล้วนะ พาไปชม นู่นน่ะที่มันร้องอ่ะทุกคน มีแต่ค้างคาวนะนู่นน่ะ เกาะต้นไม้อยู่อ่ะ อันนี้ก็น้ำทะเลขึ้นสูงอยู่นะครับ นู่นน่ะค้างคาวเยอะมากที่มันร้องเก๊ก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 นะทุกคนอยู่นี่เองว่าสิ เยอะจริงๆนะทุกคนต้นไม้ต้นนู้นน่ะมีแต่ค้างคาวนะครับเต็มไปหมดเลยนะ เยอะมากๆเลย นี่ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะลมจะเย็นมากๆเลยนะทุกคน ดู น้ำทะเลขึ้นสูงมากวันนี้ แรงแรง ว้าว ลมแรงมากๆเลย ลมแรงจัง โอ้โหลมแรงมากๆว้าวจะปลิวแล้ว ปลิวแล้วทุกคน ให้ดูบรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนลมโคตรแรงลมแรงมากๆเลยนะ ต้นไม้ใหญ่เย็นเย็น ว้าว โอ้ โอ้ขึ้นแรง เดี๋ยวพาไปชมขึ้นแรง เออ ฝั่งนี้ก็มีที่นั่งเล่นนะทุกคน นี่จะมีที่นั่งเล่นประมาณนี้แล้วก็มีที่นั่ง อยู่สองฝั่งนะ ดูคลื่นมันแรงมากๆวันนี้ บรรยากาศโคตรดีนะครับ ลมเย็น ฝั่งนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะ ต้นไม้ใหญ่เยอะแล้วก็มันจะเย็นด้วย นู่นน่ะปลาตีนนะทุกคน ขึ้นมาอยู่บนกิ่งไม้นู่นน่ะ ตัวนี้ก็แห้งตายแล้วทุกคน อายุมาก สงสัยอายุจะมากแล้วล่ะ แห้งตายแล้ว ใบมันร่วงหมดแล้วทุกคน อันนี้ก็มันเป็นสะพานแขวนนะ แขวนเชือกนะครับทุกคน เปิดให้เป็นทางการแล้วตอนมาตอนแรกอะเขายังไม่เปิดนะ อันนี้ก็จะมีจะมีสะพานแขวนอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ โอ้สะพานแขวนด้วย ว้าว เชือกมันจะขาดมันเนี่ย ว้าว <laughs> อ้าว ว้าว นี่ มันมีศาลาอีกศาลาหนึ่งนะที่นู่นนะทุกคน ต้นไม้นี่ก็อายุน่าจะหลายร้อยปีแล้วครับทุกคน มันจะตายแล้ว ศาลานี่ก็จะเป็นห้องกระจกนะทุกคน เวลาลงไปข้างล่างก็จะมีกระจกซ้ายขวานะ มันจะมีบันไดลงนะครับ ว้าว นู่นน้ำทะเล น้ำทะเลอยู่ข้างนอกนะทุกคน น้ำทะเลขึ้นมาสูงมากเลยนะวันนี้ โอ้ อันนี้คือห้องกระจกนะ มีกระจกด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ปลาตีนเขาอยู่นะทุกคน วันนี้น้ำทะเลขึ้นมาสูงก็เลยไม่ไม่เห็นปลาตีนทั้งตัวเลยนะครับวันนี้ <laughs> ฝั่งนี้ก็เราก็จะเดินกลับแล้วนะทุกคน พามาชมบรรยากาศรอบๆด้านนะทุกคน นี่ฝั่งนี้ก็จะเดินกลับแล้วนะครับ แล้วก็เดินอ้อมไปหมดแล้ว เดินกลับนะทุกคน เออตอนที่ตรงนี้มันเป็นที่ปลาตีนอยู่นะ ไม่เห็นปลาตีนนะวันนี้น้ำขึ้นมาเยอะมากเลยนะทุกคน ก็เลยไม่เห็นปลา ดูน้ำขึ้นมาเยอะมากๆนั่นไงปลาตีน อยู่บนกิ่งไม้ทุกคนเห็นหรือเปล่า มันเหมือนกิ่งไม้เลยอ่ะ มาสังเกตดีๆนี่ก็ที่ที่ปูอยู่นะครับทุกคน วันนี้ก็น้ำขึ้นมาเยอะก็เลยไม่เห็นปูนะครับ ปกติน้ำลงเนี่ยปูมันจะเยอะนะ โอ้ก่อนจะเดินกลับมาถึงนี่ก็เดินจนเมื่อยนะครับทุกคน ไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ้อมๆขนาดฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปเลยนะ เดินแค่นี้พอ คลิปนี้ก็ เช้านี้ก็พามาชมบรรยากาศเย็นๆนะทุกคน พามาชมบรรยากาศเย็นๆพาพามาชมวิวสวยๆนะเช้านี้นะ เช้านี้วันนี้ไม่ได้ถ่ายทำคลิปถ่ายอาหารนะทุกคน พอดีเลยตอนตื่นเช้ามาอากาศเย็นก็เลยพามาชม พามาให้ทุกคนชมได้ชมนะครับ แต่นี้ก็เราก็จะกลับแล้ว คนก็ทยอยเข้ามา เข้ามาเรื่อยๆนะทุกคน นู่น ชมนะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน วันนี้ก็พาไปชมบรรยากาศสวยๆนะ ลาละครับสวัสดีครับผม